สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา เปิด ค่าตัวหนุ่มกะลาหรือว่าเงินเดือนนั่นแหละนะ ของพี่หนุ่มกะลาเนี่ยเพราะว่าเขามีประเด็นในเรื่องของโคดคำพูดที่เขาแถลงชี้แจงวันที่เขาเนี่ยออกมาฟ้องร้องภรรยาจูนเพ็ญชุลีนะฮะ คือไอ้ท่อนดังกล่าวเนี่ยมันกลายเป็นไวรัลแล้วก็ถูกเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ท่อนที่ คุณหนุ่มเนี่ยเขาบอกว่า เขาร้องเพลงคืนเดียวเนี่ย ก็มากกว่าเงินเดือนคุณจูนเพ็ญชุลีแล้วนะทีนี้เราก็เลยอยากรู้เลยว่า พี่หนุ่มเนี่ยเขาร้องคืนนึงเนี่ยเขาได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูล จาก Thai2 Music นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวมข้อมูลศิลปิน เรทราคาตารางงาน คืออัตราการจ้างแต่ละศิลปินก็ไม่เท่ากันแล้วก็บางศิลปินเนี่ยเป็นวง ก็จะบอกรายละเอียดไว้หมดเลยนะครับ
ถ้าในกรุงเทพนะครับ 245,000 บาท 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนโชว์ในต่างจังหวัด ราคาเท่ากันนะแต่จะเพิ่มต้องมีตั๋วเครื่องบินให้9ใบห้องพัก10ห้องรถตู้พื้นที่2คันสำหรับทีมงานนะฮะ ส่วนในช่วงเทศกาลเนี่ยจะเพิ่มมา100,000ก็คือ 345,000 บาท ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด แล้วก็ไม่รวมพวกตั๋วเครื่องบินห้องพักรถตู้อย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็จะบอกคิวงานด้วยนะฮะเนี่ยเดี๋ยว11มิถุนายนนี้ที่ร้านดูไบรัชดาซอย13แล้วก็12นี่ไทย MV 13ก็มีที่อยุธยานะก็คิวงานก็เช็คได้จากนี้เลยทั้งแฟนคลับแล้วก็คนที่จะจ้างนะฮะเนี่ยในเว็บก็จะมีเรทค่าจ้างของศิลปินดังๆทั้งนั้นฮะนี่ฮะลำไยมินตาปูพงศิษฐ์นี่ฮะเลื่อนดูได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะจ้าง นักร้องหรือวงดนตรีเนี่ย ไปสร้างความครื้นเครง นะครับในงานต่างๆโยบอยทีเจก็มีโบเอโต้ เนี่ยฮะ บิ๊กแอดคือศิลปินที่อยู่ในแบบแถวหน้าเนี่ยมีหมดครับอัตราจ้างรวมถึงคิวงานนะฮะ จองกันได้ผ่านเว็บ Thai2 Music ซึ่งเป็นเว็บตัวกลาง สำหรับศิลปินแล้วก็ผู้จ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่เสกกันหน่อยฮะนี่ครับพี่เสกครับเป็นศิลปินเดี่ยวเหมือนกันนะ พี่เสกเนี่ยเขาคิดโชว์ละ 305,000 บาท60 นาทีนะฮะ ก็มีราคานี้ราคาเดียวเลยส่วนถ้าจะรายละเอียดอะไรก็คงจะต้องคุยกัน เพิ่มเติมนะครับ
เรทค่าตัวของพี่หนุ่มกะลานะในการร้องเพลง1คืนส่วนเงินเดือนเนี่ยเขาบอกว่า คุณจูนเนี่ยให้เขา 40,000 บาทนะ ก็คนละส่วนกันนะครับอันนั้นเงินเดือนที่ให้มาช่วยเหลือ 40,000 บาทเนี่ยแต่ว่าค่าตัวเนี่ย ก็เข้าบัญชีบริษัทนะแล้วก็ได้มาใช้ 40,000 บาท แต่ว่าคุณจูนเขาบอก 100,000 นะไม่รู้นะอันนี้ไม่พอครับเดี๋ยวเราไปดูเงินเดือนของคุณจูนซะหน่อยเพราะว่าก่อนที่เขาจะมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับคุณหนุ่มกะลาแบบเต็มตัวเนี่ยนะเขาเคยมีตำแหน่งงานเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ทรัพยากรมนุษย์ระดับสูง หรือ HR Specialist นะครับก็ตำแหน่งพวก เกี่ยวกับฝ่ายบุคคลนะฮะเป็น HR ครับ ข้อมูลจาก เว็บไซต์ Business Plus นะครับ เขาก็บอกว่า HR Specialist หรือว่า Admin Office เนี่ยก็จะเรทอยู่ที่ 18,000 ถึง 30,000 นะ ส่วนรองผู้จัดการฝ่ายบุคคลหรือ Assistant Human Resource Manager เนี่ย จะประมาณ 25,000 ถึง 60,000 ถ้าเลื่อนขึ้นไปเป็น Human Resource Manager หรือว่าผู้จัดการใหญ่เนี่ย 50,000 ถึง 150,000 แต่ถ้าเป็น Director ของฝ่ายบุคคลเลยเนี่ย 150,000 ถึง 180,000 คือตรงนี้เป็นเรทค่าจ้างกลางนะฮะซึ่งคุณจูนเนี่ย เขาเป็นเจ้าหน้าที่ HR ระดับสูง นะแล้วก็ ทำงานหลายปีด้วยอายุด้วยประสบการณ์เนี่ย น่าจะอยู่ในเลนส์ของรองผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ในเลนส์อันที่2นะฮะก็น่าจะได้เยอะนะครับเพราะว่าเป็นแบบ ประสบการณ์ทำมาหลายปีอะนะเป็นระดับสูงด้วยมีความ specialist ด้วยก็น่าจะประมาณ 5-6 หมื่นนั่นแหละแน่นอนว่า มันน้อยกว่าค่าตัวร้องเพลงของพี่หนุ่มกะลา1คืน ที่ เขาได้โอ้โหแต่นั่นก็คือเป็นเงินที่เข้าบริษัทนะครับเขาจะบอกว่าเขาหาเงินได้เยอะนะแล้วก็เข้าบริษัทมาแล้วตอนนั้นก็คือแบบทำไมจูนซื้อของแบรนด์เนมเยอะนะก็ย้อนคำพูดนะแต่ว่าล่าสุดก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่า คุณจูนเนี่ยเขาแชร์โพสต์ของทนายพัฒน์ซึ่งก็เป็นทนายส่วนตัวเนี่ย นะบอกว่า ตอนนี้ต้องขออภัยสื่อทุกช่อง เพราะว่าที่คุณจูนปฏิเสธในการให้สัมภาษณ์เนี่ยเพราะว่าหวั่นว่าจะเกิดผลกระทบต่อครอบครัว นะ แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายเดี๋ยวเนี่ยจะจัดพื้นที่สื่อนะ แล้วก็จะมีการเจรจากับทางคุณหนุ่มเนี่ยเพื่อหาข้อตกลงที่เหมาะสมต่อเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องถึงขั้นเบิกความกันบนชั้นศาลนะฮะตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าไกล่เกลี่ยกันดีกว่านะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับไปคุยกันเองดีกว่าเพราะว่าตอนนี้พอเวลามาคุยผ่านสื่อเนี่ย มันก็ทำให้เกิดกระแสโจมตีทั้งสองฝ่ายบางฝ่ายก็เห็นด้วยกับคุณจูนบางฝ่ายก็เห็นด้วยกับคุณหนุ่มนะมันก็ไม่เป็นผลดีต่อครอบครัวของตนเองนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ